สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็มาพบกับข้าวหมากแขน้อย อร่อยเกินร้อยได้น้อยสมชื่อด้วยจ้า อ้าวไม่ใช่ วันนี้แขก็จะมาพูดเรื่องประโยชน์และข้อดีๆของข้าวหมากในยุคโบราณนะคะ ว่ามีข้อดีกันยังไงเนาะ ก็คือก่อนอื่นแขก็ต้องขออนุญาตใช้ เวอร์ชันภาษากลางนิดนึงนะคะ พอดีว่าบางคนอาจจะฟังแขไม่ค่อยเข้าใจในสำเนียงโคราชเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแขพูดผิดหรือพูดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในเจ้าของเสียงนะคะ เพราะว่าตัวแขเองก็เกิดที่ประเทศออสเตรเลียมาโดน ก็เลยพูดไม่ค่อยถ่องเท่าไหร่นะคะเนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ว่าประโยชน์เป็นยังไง ข้าวหมากมีแบคทีเรียและจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์หรือที่เรียกกันว่าโปรไบโอติกเหมือนในนมเปรี้ยวนั่นเองทุกคน ช่วยให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์ช่วยในการขับถ่ายทำให้กระดูกและเม็ดเลือดแข็งแรงนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระและช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งกำจัดไวรัสลดการอักเสบแก้อาการท้องเสียช่วยบำบัดโรคเรื้อรังต่างๆอาทิเช่นโรคกระเพาะโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานภูมิแพ้แผลสดเป็นต้นและที่สำคัญที่สุดนะคะทุกคนข้อนี้ยังอุดมไปด้วยธาตุสังกะสีช่วยบำรุงเลือดให้ผิวพรรณสดใสไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าข้อนี้สำคัญสุดเลยทุกคนช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตให้กับเด็กและแก้ปัญหาวัยทองช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยนะคะทุกคนส่วนที่แขกินอยู่เนี่ยก็จะเป็นข้าวหมากที่ทำมาจากการแช่น้ำดอกอัญชันนะคะก็จะเป็นสีม่วงแล้วก็สีเขียวๆขาวก็จะเป็นทำจากใบเตยนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สีเขียวแบบเขียวเข้มอะไรประมาณนี้ค่ะสีมันก็จะเจือจางหน่อยเพราะว่าที่แขทำคือสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะไม่ไม่ได้เติมสีอะไรทั้งสิ้นก็ฝากอุดหนุนร้านแขด้วยนะคะราคากันเองค่ะกระปุกใหญ่ยี่สิบกระปุกเล็กสิบบาทขอฝากในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ